กลุ่มนักศึกษาแนวร่วมกิจกรรมวันศุกร์เพื่ออนาคต นำโดยนางสาวอ้อมทิพย์เกิดพลานนท์ นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บุกศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล 1111 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ชูป้ายเรียกร้องให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปราบฝุ่นพิษทั่วประเทศให้หมดไป โดยแม้ว่ารัฐบาลได้ยกเป็นวาระแห่งชาติมา1 ปี ยังทำไม่สำเร็จ ผู้ปฏิบัติการตอบสนองนโยบายเฉื่อยชา ไม่มีมาตรการชัดเจน จึงขอเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจและภาครัฐเร่งแก้ไขโดยเร็ว เพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวมี